เมืองวอช ประเทศฝรั่งเศสปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด แต่อาลีแพ้สงครามอากาศ เยอรมันโจมตีทางตะวันตกด้วยเครื่องบินนะครับ แล้วก็นักบินขั้นเทพ ก็เลยเลยสร้างเครื่องบินแบบใหม่อะของฝรั่งเศส เป็น innovation นวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมใหม่เหมือนกับการพนัน บางอย่างก็ดี บางอย่างก็ไม่เกิดผล อาจจะไม่แปลว่าความพนันแต่อาจจะหมายถึงการมีความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะครับ โอ้มาโผล่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง คนกำลังเข็นเครื่องบินครับ โหโบราณมาก มีล่อเป้า ด้วย
I have nothing left to bet, you idiot.
I have nothing left to bet you idiot เครื่องบิน
Plane.
That's rich.
รวย รวยแล้ว
Why the hell not? I've got you beaten anyway.
อะไรวะเนี่ย
Yeah.
What have you got?
ฉันต้องแพ้แน่เลย นายมีไพ่อะไร โอ้โห
Wipe your mouth, Blackburn.
เช็ดปากด้วย
That wasn't supposed to happen.
หมายถึงว่า มันขี้คุยอยู่
Well, you know, I'll be taking that plane anyway.
What the bloody hell?
เอามาเล่นพนันอยู่ เล่นไพ่
You lost. I beat you.
Mm. The thing is, Rackham, it's a very beautiful aeroplane, and you're kind of a jackass.
มันมัด เพื่อนไว้กับ เก้าอี้
I beat you fair and square, goddammit! Stay the hell away from my kite! Ah, you bastard!
อู้ เฮ้ยมันเพื่อน กันจริงปะเนี่ย
You can't do this to me! I beat you!
นายทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
My name's Clyde Blackburn.
ฉันจัดการนายแน่
I'm a pilot
ฉันชื่อไคลแบล็กเบิร์น
and a gambler.
I'm George Rackham!
ฉันเป็นนักบินและนัก
George bloody Rackham, listen to me!
พนัน
You bastard, keep off my aeroplane!
If you asked me to name my biggest fault, I'd have to tell you, I'm just not a very honest person.
ขังเรียบร้อย คนนี้เหมือน ไม่ ไม่ใช่ทหาร น่าจะเอาทหารคนเมื่อกี้มาขัง ก็ขโมยเครื่องบินไปขับเล่น
Welcome aboard! I'm Wilson, by the way. You must be George Rackham.
ฉันชื่อวิลสัน
Sure, I'm Rackham. I'm your guy.
นายคือจอร์จไอ้นั่นใช่ไหม จอร์จเล็กแฮม ใช่ ฉันเอง
Come on.
โอ้แสดงว่าทหารคนนั้นชื่อจอร์จเล็กแฮม โดนขัง
You're George Rackham,
อ๋อมันขโมยเครื่องบินนะครับ
son of the fourth Earl of Windsor.
เนียนเป็น ทหาร
That's right.
มันไม่รู้ซะแล้วว่าต้องเจอกับอะไร เอเวอเรสต์หรือเปล่า
Hey back there! It's a great day for a picnic, don't you think? Right, you see that plane up ahead? You need to catch up with it!
อ๋อมันขี่เครื่องบินนะครับ ให้เราบังคับเครื่องบินเหรอ
Yeah, yeah. So listen, I know this little French place. Maybe we pick up a couple of girls.
ผมบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย
What are you talking about? Girls!
กดเมาส์ลงเครื่อง
This is a test flight!
บินขึ้น
You need to follow the route that plane is setting for you! Okay, you're the boss, apparently.
เอาเมาส์ขึ้นเครื่องบินลง ขวาซ้ายปกติ ให้บินตามเหรอ มีพุ่งด้วย มีเร่งเครื่อง เร่งเครื่องกด W ทำไร อ่ะ
Now let's get a feel for the yoke. Stay close on his tail.
อยู่ไหนวะ เอาอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ย อย่ามาไอ้นี่กับนักบินฝึกหัดมากเว้ย แล้วมาบินไต่ภูเขาแบบนี้ เดี๋ยวก็ร่วง
This isn't too much plane for you, is it? Get closer!
หักเลี้ยว โค้งหักศอก ยังไง ให้บินตามเครื่องบินลำนั้นใช่ไหม บินเร็วจังวะ
Hey, pay attention!
เฮ้ย ดูอยู่ เชี่ยเกือบโดนแง่งภูเขา มาบินไต่ภูเขาแบบนี้ไม่กลัวแล้วครับ โอ้ มันบินคล่องมากเลยลำนั้น มาดูเราบิน
Come on, Rackham, follow him! We should be closer!
เล็กแฮมตามเข้าไป เราใกล้แล้ว โอ้โห บินอ้อมภูเขา ถามจี้ ว่างกันมากนะเนี่ย
Remember, less throttle means you can make tighter turns!
เสียวเครื่องบินตก ไม่กล้าบินชิดภูเขาเกินว่ะ แซงได้เปล่า
All right, keep this distance!
รักษาระยะห่าง
Hang on, Wingnut.
เดี๋ยวก่อน จะแซงแล้ว หรือมันให้แซงวะ
Piece of cake. Let's see how she handles in a gunfight. Guns are unsafe, just in case you get some fancy ideas.
กันไฟวะ
You're starting to get me. How sweet.
โคซิเรียครับ ไหนล่ะ
The Bristol will handle like the other planes. Less throttle means you can make tighter turns.
บินไปไหนวะ ทำไมมันพลิกหลายตลบแบบนั้นได้ในขณะที่เราทำไม่ได้วะ อ๋อ S slow down ยังตามเขาไม่ทันเลยคุณ slow down อยู่กับร่องกับรอยแล้วเอ้ย เชี่ยอะไรเต็มเลยวะ นั่นเหรอ กูบินตามเดี๋ยวให้เรายิงตัวนี้วะ ไม่มันยิงไม่ได้ ยังยิงไม่ได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย บินจนเวียนหัวแล้วลูกพี่
Come on, follow him!
อยู่ไหนแล้วโอ้โหเครื่องบินก็กลืนกับไอ้นี่จัง เริ่มเวียนหัวแล้วครับณจุดๆนี้
We have to stay on his tail!
ก็แล้วไงล่ะ จะบินตามยังไงทันกูถามก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูจะร่วงอยู่แล้วเนี่ย ไม่บินต่ำจังวะ เอาไงแน่ลูกพี่ บินต่ำมากดูดิ จะโดน
Don't let him get away!
Let's see what else he's got.
Just stay with him!
หมดว่าให้ เกาะกลุ่มกับไอ้นี่ไปเรื่อยๆ
I'm having fun.
ครับ
You having fun yet, Wingnut?
It's Wilson, and pay attention! Eyes forward!
Good flying, though some of it wasn't exactly by the book.
เออ เอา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 เดี๋ยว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 
Where's he going now?
Leave him! See those target balloons? Weapons checked. Fire at will!
I can do that.
โอเค
Yeah, one heck of a kite.
There are still more balloons. Move in and fire!
Roger that.
เรียบร้อยครับได้ยิงสักที อยู่ไหนอีกอันหนึ่งวะ เดี๋ยวเดี๋ยวบินวนมาใหม่ ไหนบอลลูนวะเฮ้ย หมดหรือยัง ยังไม่หมดเหรอ ไหนวะ อ้าวหาย ว่ะ
You see those targets on the ground?
Yeah, I see them.
Try using the rockets on them. Get a feel for hitting the ground targets.
มันบอกว่าให้ลองใช้ เอ่อ อะไรนะ ร็อกเก็ตว่ะ มีอยู่แค่แปดลูกเท่านั้น เออโดนไป ลองนี้ เชี่ยไม่โดนว่ะ เอ้ยไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปวนมาก่อน ตีโค้งมาก่อน อ่ะตรงนี้ก็ได้ เรียบร้อย มีอีกไหม รีโหลดเรียบร้อยครับ ไหนลองดูซิ ตรงนั้น
Okay, that's the last one.
สวย
So, can I ask a question?
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
Sure.
Why does George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor, sound like an American?
<laughs> ทำไม
Pick up accents easily.
เสียงอะไรนะ
Probably be speaking French by the time we got the cherries beat.
สำเนียงเหมือนพวกอเมริกา
I see.
You're a very suspicious man, Wilson. Has anyone ever told you that?
แล้วฉัน ต้องไปไหนต่อแล้วนี่ เอาบินมาแล้วครับคู่กัน
Jesus Christ!
พวกเยอรมัน
What do we do?
โอ้โหเครื่องบิน สามปีกว่ะ
What do you think? We shoot him down.
สอยมันให้ร่วงครับ
What the?
Jerry's playing for keeps. Hold on.
หลบยังไงวะเฮ้ย
Damn.
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Bloody hell, this is really bloody dangerous!
เราไม่มีปืนหลังเหรอ
You all right back there?
I've been better! Richard's on our tail! Move, move!
ล่วงไป ซ่อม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 
We're getting torn to ribbons!
ทำยังไงวะเดี๋ยว
Not today.
Looks like there's only one left!
มันโดนตลอดเลยว่ะ ช่วยด้วย เพื่อนอยู่ไหนวะ อินสลัดมันไม่หลุดไว้เพื่อน
I didn't sign up for this!
Just keep your head down.
That was
เออช่วยเพื่อน
comfort!
ขอบคุณมากเพื่อน
That again.
สลัดมันไม่หลุดเลย อุ้ยชื่ออะไรวะ
Flying in a straight line! They're trying to get behind us! Is that the engine?
มันซ่อมไม่ได้
Gun might have thrown something off!
เครื่องบินคุณจะตกแล้ว
From up front!
โอเค อะไรวะเมื่อกี้เครื่องยนต์ระเบิดอะโอเคซ่อมเรียบร้อยครับ
Jerry's!
I see him. Hang on to your knickers.
โอ้โห
Nice! All right, I admit it, you know what you're doing!
อยู่ไหนวะ
Think I am? Of course I know what I'm doing.
อืมแตกดิ
Bloody hell! Friendly hit! He's going down!
กด X ค้างเลยอะลำนั้นแหละเป้าหมาย
They're Shooting back! They're shooting back!
Thanks for the update, Wingnut.
แตกแล้ว
Another one down!
เหลืออีกสองลำ เหลืออีกสองลำเอาลำนั้นก่อน ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนวะ อยู่ไหนวะ อยู่นู่น มันบินแบบนั้นยังไงวะ เอาเพื่อนกูร่วงไปแล้วเหรอเนี่ย แตกแตกเหลือลำเดียว เหลือลำเดียว อือ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ข้างบนวะ เนี่ยไม่โดนเลย โดนดิวะ แตกดิ เอาปืนกูร้อนอีก ร่วงยัง อยู่ไหนวะเฮ้ย เนี่ยเนี่ยมันบินฉวัดเฉวียนยังไงวะเฮ้ย อยู่ไหนมึง ล่วงไปแล้วครับ เหลืออีกเหรอ
Where do you think he's going?
That way.
ไม่รู้
Going after him.
ไม่ยอมให้หนีหรอก ปืนกูร้อน อุ้ยหนีไปได้ลำหนึ่งว่ะ โอ้บินทะลุไปแล้ว โอ้เราไล่มาว่ะ มันจะมันจะล่อเข้าฐานหรือเปล่า ทำอะไรอ่ะ เราต้องกลับฐานแล้ว นั่นไงกูนึกแล้ว นั่นไงทหารเยอรมันไง วู้บ้าวู้บออะไรมึงจะแตกนะนะ
Take cover!
ระวังหลังให้ด้วย
Whoa, look at that!
เฮ้ยดูนั่นดิ ถ่ายรูปกับฐานเฉย ถ่ายรูปเทคโนโลยีของพวกเยอรมันกลับไปที่ฐาน
You okay? Yeah.
เป็นไงบ้าง โอเค
Let's get these pictures back to base immediately! All right.
That's how we accidentally discovered where Germans were keeping their munitions for half the Western Front.
เอา ภาพพวกนั้นกลับ ฐาน
And Wilson's pictures would help H Q launch a major assault. There was just one problem.
I'm not sure about this.
Come on! We did a great thing. We'll get medals for this.
เฮ้ยเราทำสิ่งที่ดีนะเว้ย
When the commander sees these pictures, he won't care. We did a great thing.
ฉันไม่แน่ใจเท่าไหร่ถ้าพวกนั้นเห็นภาพก็จะไม่สนใจอะไรเราทำสิ่งที่ดีเราทำพวก
I'll make you a deal.
นี้ด้วยกัน
If we pull up on this, then you need to promise me
นายต้อง สัญญากับฉัน
that you'll get me back in one piece.
Sure thing.
นายต้องกลับ
Promise. I need your word.
Okay, I promise.
โอเค ฉันสัญญา
Stay here. And don't cause any trouble.
รออยู่นี่ อย่าไปยุ่ม ย่ามที่อื่น
You know, I did like the guy, but he was kind of naive.
ไม่รู้ นายรู้ใช่ไหมฉันไม่ชอบแม่ง
You might want to take a look at these.
เฮ้ย ท่านคุณต้องดูพวกของพวกนี้
One hell of a pilot.
โอ้โห ส่งเครื่องบินไปครับ ฝูงบิน น่าจะไปถล่มฐานหรือเปล่า
Before we knew it, we were back in the air. Our mission? To clear the way for the bombers so they could blow that fortress all to hell. First, we'd have to down the barrage blimps. Jesus, imagine being a lookout on a blimp.
โอ้ dogfighter โคตรมัน
Bad luck, Fritz. Next,
อ๋อ พวกเยอรมันมัน
we'd have to deal with their anti-aircraft trucks.
เอาไอ้ เรียก ว่าอะไร
The assault was already in full swing when we got there.
เรือ ลอยฟ้ามากันเครื่องบินอะ
We'd have to deal with all those defenses, then escort our bombers to their target when they arrived.
มันน่าจะให้เราฝ่าเข้าไปครับ
Tall order.
เหมือนเคลียร์พื้นที่ให้พวกภาค
Victory here could change the course of the whole damn war, they said.
พื้นเข้าไป มา
Now we're actually doing this, it feels really dangerous.
ลุย
And buckle yourself in, maybe. Down those blimps! Clear the way for our bombers!
ให้ทำลายเครื่องบินแล้วก็
Easy enough. Watch my back.
อ่า ทำลาย โอ้ยเชี่ย
Do something!
ใครยิงกู อู้เยอะมาก แตกดิ ลงไปสอง
Don't waste time! Destroy the blimps!
เดี๋ยวผมจัดการเองทุกพี่ เออ ช่วยกูยิงด้วย เอส เค เอาลำนู้นเนี่ย ลำข้างหน้าเราเนี่ย โดนไปหลายดอกอยู่ เคลียร์พวกนี้รอก็ได้ครับ ไอ้พวกอะไรนะ พวกบัวลอย บอลลูน บัวลอยอะไรวะ เชี่ยมันรู้แล้วว่าผมกำลังล่อเป้ามันอยู่ว่ะ มันเอาคนมาไล่ผมละ แต่ว่า
Jerry Kite's on our tail!
โอ้ ชิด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  ประเด็นคือตอนนี้ไล่ไม่ทันนะเด็ก
Shoot those blimps!
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มาไล่อะไรจากกูเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันมาลุมแต่เราวะ ช่วยหน่อย บินหนีก่อนแหละ เราระเบิดไอ้พวกบัวลอยบอลลูนพวกนี้ก่อนก็ได้วะ เพื่อว่าให้เพื่อนเราบินสะดวก
Guns taking position below!
เออ
I see them!
Let's put them out of action, quickly!
มา ไปไหนล่ะ ล่วงไปหนึ่ง ต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องทิ้งระเบิดว่ะ อ๋อ เราไม่ต้องสนในพวกนี้ก็ได้นี่หว่า
Give those gun trucks hell!
บึ้ม บึ้ม ไหนวะ แตกหรือยัง ยังไม่แตก อือหือ ไม่แตกว่ะ ต้องวนไปไหม อือ ไป เหลือกี่ที่ไม่รู้ เหลืออีกสองที่ ตรงนั้นก่อน อืม
Buggers left!
เหลือที่เดียวครับ วนเครื่องก่อน ยังไง ตรงนั้น เรียบร้อยครับ แตกหมด
Nice work there!
โอ้ย เราโดนไล่ฆ่าอยู่ มีอะไรอะ โอ้ เพื่อนโบกว่าให้ลงให้ลง
Bombers are here!
เครื่องบินทิ้งระเบิดมาแล้ว
Follow the bomber formation in! Keep those fighters
ทำอะไรอะ บอกกูด้วย
Piece of cake, Wilson. Prepare to be left in awe.
เครื่องบินทิ้งระเบิดครับ
We've lost a bomber! They have to make it to the fortress!
ผมจะล่อพวกรถถังนี้ก่อนแล้วกัน
Mission is bust!
I know, I know!
โอ้ย ชิดช่วยด้วย เหี้ยอย่าลุมแต่กูไอสัตว์ โอ้เชี่ยมันลุมแต่กู หรือมันให้สนแค่ตรงนั้นวะ กูไม่รู้แหละ กูไปแต่ตรงนั้นด้วยแล้วกัน
Bleeding out, we lost another one!
แตกแล้วหนึ่งว่ะ
Bingo! Bombs on target!
Bomb the target
Fortress is still standing. We need to keep it up.
Stay on the fight!
Until the next wave rolls in. We have anti-air taking positions below. Those troops will wreak havoc on our bombers.
ต้องสอยให้หมดว่ะ มาไอ้สัตว์ กูจัดการเองพวกภาคพื้นดิน มา ฝากบนอากาศให้พวกแกด้วย โอ้ย
I piss off! Just piss off!
อุ้ย ปืนไม่ออกว่ะ เอาไหม อุ้ย เกือบ ล่วง
Our bomber formation's incoming! Keep those Jerry fighters off them! Yeah, I noticed that, thanks.
Protect Bomber Formation สรุปก็คือต้องให้มันลงไปวางระเบิดให้ได้ใช่ไหม สอยไปสองว่ะ มีอีกไหม มีอีกไหม มีคนไหมเธอ อยู่ไหนวะ
Blast it!
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยถึงอยู่ถึงอยู่ นั่นแหละไอ้หนู แตกหมดแล้วครับเรียบร้อย โอ้เครื่องบินโบราณพอสมควร ตูม อ่ะแล้วมึงจะบินลงไปทำไมแล้ว โดนลูกหลงครับ